สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sairung Family Channel นะคะ คลิปนี้นะคะสายรุ้งก็จะมาอัปเดตต้นตะลิงปลิงให้เพื่อนๆชมนะคะ ต้นที่อยู่ข้างหลังตรงนี้นะคะ ต้นตะลิงปลิงที่เคยพาเพื่อนๆทำคลิปการแช่อิ่มตะลิงปลิงไปแล้วนะคะ วันนี้นะคะ ก็ เดินดูรอบๆแล้วนะคะ ตะลิงปลิงขึ้นเต็มต้นดกเต็มต้นเลยนะคะ ทุกคนวันนี้สายรุ้งก็จะมาเก็บตะลิงปลิงนะคะ ไปทำ แช่อิ่มอีกนะคะ แต่ว่าดูแล้วน่าจะเยอะมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวพาเพื่อนๆชมไปพร้อมกันเลยนะคะ ไป วันนี้พามาชม <coughs> ตะลิงปลิงนะคะ ออกเต็มต้นเลยค่ะ ตอนแรกว่าจะไม่ถ่ายให้ดูแต่ว่า อดใจไม่ได้จริงๆค่ะทุกคนเนี่ย เยอะมากๆเลยค่ะทุกคน เนี่ยค่ะทุกคนเนี่ยเห็นไหม ดกจริงๆเลยค่ะเนี่ย อันนี้คือส่วนที่เหลือยังไม่เก็บนะคะ เอาไว้บนต้นก่อนเพราะว่าส่วนหนึ่งที่เก็บมาแล้วเนี่ยมันมีแต่ลูกใหญ่ๆค่ะทุกคนเนี่ยค่ะ ยังเต็มต้นอยู่เลยค่ะ ถึงเก็บมาก็กลัวจะกินไม่ทันนะคะ เพราะว่าโอ้โหมันดกจริงๆค่ะทุกคนเนี่ย นี่ค่ะเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูนะคะ ที่เก็บมาแล้วส่วนหนึ่งตอนแรกว่าจะไม่ถ่ายให้ดู แต่ว่าโอ้โห มีความสะออนมันมาก อันนี้คือเต็มตะกร้าแล้วนะคะ อันนี้คือหักมาจากต้นเลยค่ะนี่ ดูพวง นี่ค่ะนี่ นี่ ทุกคนดูสิ โอ้โห คือเก็บความสะออนไว้คนเดียวไม่ไหวจริงๆค่ะเนี่ย ก็เลยต้องถ่ายเพื่อนๆชมค่ะ ตะลิงปลิงที่บ้านนะคะ เนี่ยมันดกจริงๆค่ะทุกคนเนี่ยหักมาเป็นกิ่งเลยค่ะ เก็บทีละละลูกทีละลูกก็ไม่ทันค่ะเลยหักมาเป็นแบบ กิ่งใหญ่เลยนะคะนี่ นี่อีก นี่คือต้นเดียวนะคะนี่ อือหือ เก็บความสะออนไว้คนเดียวไม่ได้ค่ะ ต้องเอามาแบ่งปันให้เพื่อนๆสะออนด้วย นี่ค่ะทุกคนดู โอ้โหบอกเลยว่าโอ้โห สะออนมากเลยค่ะทุกคนเนี่ย นะคะคงจะต้องเอาไปฝากพี่พี่พี่ป้าป้านะนะน้องๆนะคะ ที่ทำงาน นะคะ ก็ว่ากันไป มันเยอะจริงๆค่ะทุกคนรอบนี้บอกเลยว่า เยอะจริงอะไรจริง เดี๋ยวจะทำแช่อิ่ม แช่อิ่มกินสด ก็มีไอเดียว่าจะทำแบบ ตากแห้งด้วยนะคะ เก็บใส่กระปุกเอาไว้กินนะคะเพราะมันเยอะจริงๆค่ะทุกคน แช่อิ่มกินอย่างเดียวก็คงแบบ อือหือ แต่ที่บ้านนะคะหนุ่มๆเขาชอบกินแบบสดค่ะ เขาชอบกินสดๆมันจะกรอบกว่า แต่ว่าใส่ลุงก็กินไม่ทัน มันจะช้ำก่อน เราก็เลยต้องแปรรูปเป็นเอ่อ ตะลิงปิงแช่อิ่มนะคะ รอบนี้มันเยอะเกินไปแล้วค่ะทุกคน โอ้โห เก็บความสะออนไว้คนเดียวไม่ไหวค่ะทุกคนนี่ ต้องเอามาแบ่งปันให้เพื่อนๆ ร่วมตื่นเต้นสะออนไปด้วยนะคะ ทุกคนนี่ ดกจริงๆค่ะเนี่ยค่ะ ต้นนี้ต้นเดียวค่ะเนี่ย เนี่ยต้นนี้ต้นเดียวหลังบ้านค่ะทุกคน เช้านี้ก็เลยแบบ เป็นวันหยุดด้วยก็เลยเอาซะเถอะนะคะ หักกิ่งที่มันยื่นออกไปบ้านนู้นค่ะทุกคนเนี่ย มันยื่นโผล่ไปบ้านนู้นนะคะ แล้วมันก็เป็นช่อเป็นพวงนะคะ ยื่นมือหักกิ่งลงมานะคะ ทุกคนเนี่ยค่ะ ร่วงไปอยู่ฝั่งนู้นของบ้าน หลังนู้นก็หลายลูกเลยค่ะ อันนี้บ้านหลังนี้เขา นะคะ อยู่ข้างๆกันนะคะ เนี่ยค่ะ ตะลิงปิง กิ่งบ้านเรามันยื่นไปฝั่งบ้านเขา เราก็เลยต้องแบบ ว่าจะตัด แต่นี้ไอ้กิ่งที่ยื่นออกไป มันก็มีตะลิงปิง ห้อยเป็นพวงใหญ่เลยก็หักกิ่งค่ะ หักเลยเปาะลงมาค่ะ โอ้โห ได้ตะลิงปิง พวงใหญ่เลยค่ะ ทุกคนนี่ค่ะ ต้นมันแบบ สุดๆไปเลยตอนนี้มันเริ่มโตนะคะ เพราะว่าฝนมันตกทุกวันค่ะทุกคน มันชุ่มชื้น มันออกลูก นะคะ เก็บกินแทบไม่ทันเนี่ยค่ะ อันนี้คือยังเหลือบนต้นอยู่นะคะเนี่ย นี่ พี่อาบอกตะกร้าเล็กอันนี้ไม่พอค่ะเนี่ยทุกคนเห็นไหมคะ ไปซื้อตะกร้านี้มาสำหรับใส่ตะลิงปิงโดยเฉพาะเลย ปรากฏว่าซื้อมาแล้ว ล้นนะคะ ตะกร้าเดียวไม่พอนะคะเนี่ยเห็นไหมคะ พี่อาร์มก็เลย ไปหยิบตะกร้าผ้านะคะ ในบ้านมาให้ เพื่อใส่ตะลิงปิงวันนี้ค่ะทุกคน <laughs> แค่บอกว่าตะกร้าที่ซื้อมาไม่น่าจะพอ เพราะว่าอันเก่ามันเป็นตะกร้าอันนี้ค่ะ สีฟ้าเล็กๆอันนี้นะคะ เราเคยเก็บแล้วมันแบบมันมันล้น มันมีเยอะนะคะ ก็เลยไปซื้อตะกร้าใหญ่มาจาก ดี ไอ วาย นะคะเนี่ย ไม่พออีกเช่นเดียวกันนะคะเนี่ย จะพอได้ไงเพื่อนๆดูสิคะเนี่ย นี่ค่ะ <coughs> ตะกร้าใหญ่เลย เดี๋ยวเราจะมาเด็ดตะลิงปิงใส่ตะกร้ากันนะคะ โอ้ ตะกร้าใหญ่มากเลยค่ะทุกคน นี่ ใส่ตะกร้าผ้ากันไปเลย <laughs> โอ้ยค่ะทุกคนใหญ่มาก นี่เพื่อนๆดู ตะกร้าใหญ่มากเลยค่ะตอนนี้ พวงใหญ่มากเลยอ่ะ เก็บมาเป็นทั้งพวงเลยทุกคน อันนี้ลูกเล็กติดมาด้วยเสียดายเนาะ นี่ ใหญ่จังเลย นี่ค่ะทุกคน นี่ ใหญ่จริงๆ โอ้โห เทรวมกันได้ครึ่งตะกร้าเลยค่ะทุกคนนี่ ครึ่งตะกร้าค่ะทุกคน โอ้โห ตะลิงปลิงวันนี้ ปริมาณเยอะมากนะคะ ยังเหลืออยู่บนต้นอีกเยอะแยะไปหมดเลยค่ะทุกคน โอ้โห เพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ช่อง Sairung Family Channel ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตนะคะ พืชผลผลิตต่างๆ รอบบ้านเราให้เพื่อนชมกัน และก็ตื่นเต้นไปด้วยกันแบบนี้เรื่อยๆนะคะ คลิปนี้ต้องลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่รับชมนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ